สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้นะครับพบกับมาสเตอร์วัฒนยูชัยวงการนะครับ สอนวิชาพละศึกษานะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับ ร่างกายขั้นพื้นฐานก็จะแบ่งออกเป็นสามแบบนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราเรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ไปนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ แบบเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับ เป็นการปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางนะครับ เพื่อให้ร่างกายนะครับ มีการเคลื่อนที่นะครับ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ หรือเคลื่อนย้ายร่างกายนะครับ ไปในทิศทางต่างๆนะครับ เพื่อให้สามารถปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างสะดวกนะครับ เช่น การเดินไปโรงเรียนนะครับ การวิ่งออกกำลังกาย การคลานของเด็ก การกระโดดข้ามรั้วนะครับ ตัวอย่างนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับ การกระโดดเขย่งขาเดียวนะครับ เรามาดูวิธีปฏิบัติกันนะครับ เป็นการเคลื่อนที่โดยเริ่มจากท่ายืนนะครับ ตัวตรงนะครับ ยกเท้าข้างใดข้างหนึ่งขึ้น และเหวี่ยงเท้าอีกข้างออกไปข้างหน้านะครับ เพียงข้างเดียวติดต่อกันไปนะครับ อันนี้คือวิธีปฏิบัตินะครับ ต่อไปนะครับ การเดินนะครับ เรามาดูวิธีปฏิบัติกันนะครับ เป็นการเคลื่อนที่นะครับ โดยการก้าวเท้าสลับกัน ขณะเดินเท้าข้างหนึ่งจะอยู่บนพื้นนะครับ ส่วนเท้าอีกข้างหนึ่งก้าวพ้นพื้นนะครับ ลำตัวตั้งตรงนะครับ ปล่อยแขนแกว่งตามธรรมชาตินะครับ อันนี้คือการเดินนะครับ ต่อไปนะครับ การวิ่งนะครับ เรามาดูวิธีปฏิบัติกันนะครับ เป็นการเคลื่อนที่โดยการก้าวเท้าสลับกันอย่างรวดเร็วนะครับ ไปในทิศทางใดก็ได้นะครับ ขณะวิ่งเท้าทั้งสองจะลอยจากพื้นนะครับ และใช้ปลายเท้าลงสู่พื้นนะครับ อันนี้คือการวิ่งนะครับ ต่อไปนะครับ การสไลด์นะครับ เป็นการเคลื่อนที่ไปด้านข้างนะครับ โดยเริ่มจากท่ายืนตัวตรงนะครับ แล้วก้าวเท้าซ้ายไปด้านข้าง ลากเท้าขวามาชิดเท้าซ้ายนะครับ แล้วก้าวเท้าซ้ายออกไป และลากเท้าขวามาชิดเท้าซ้าย ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เรียกอีกแบบก็คือก้าวชิดก้าวก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ครูก็จะมีนะครับคลิปวิดีโอนะครับ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ยืนปลายเท้าทั้งสองข้างชี้ไปด้านหน้า
ให้นักเรียนนะครับฝึกปฏิบัติตามได้เลยนะครับ
เข่างอเล็กน้อย ทิ้งน้ำหนักลงที่ฝ่าเท้าด้านหน้า ใช้ขาซ้ายหรือว่าขาขวาเป็นขานำ โดยเคลื่อนที่ไปในทิศทางด้านข้าง ขณะเคลื่อนไหวแกว่งแขนเพื่อรักษาสมดุล ศีรษะและลำตัวนิ่ง สายตามองตรงไปข้างหน้า เคลื่อนไหวร่างกายเป็นจังหวะ ผ่อนคลายไม่เกร็ง
เมื่อนักเรียนนะครับฝึกปฏิบัติเสร็จแล้วนะครับมาสเตอร์ก็มีการบ้านนะครับให้นักเรียนนะครับ ส่งคลิปวิดีโอนะครับการปฏิบัตินะครับการสไลด์นะครับ ไปด้านข้างซ้ายนะครับห้าครั้งและทางขวานะครับห้าครั้ง เมื่อเสร็จแล้วนะครับ นำคลิปนะครับส่งมาในไลน์ส่วนตัวมาสเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป